พระกรวิทย์หรือพระโอพระลูกวัดชื่อดังในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินซ้ำยังตกเป็นจำเลยสังคมเพราะถูกโซเชียลโจมตีว่าเงินที่ถูกหลอกไปเป็นเงินของวัดที่ชาวบ้านนำมาทำบุญนั้นโดยทางพระผู้เสียหายยืนยันว่าเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทที่ถูกหลอกไปเป็นเงินที่ตนเองเก็บตั้งแต่ก่อนบวชไม่ใช่เงินของวัดตามที่ถูกกล่าวหาพร้อมทั้งเล่านาทีที่ถูกหลอกว่ามีผู้หญิงอ้างว่าโทรมาจากบริษัทขนส่งเอกชนมีพัสดุเป็นชื่อของตนถูกส่งไปที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งภายในมีสิ่งผิดกฎหมายพัวพันกับแก๊งฟอกเงินและได้ขอ ไอ ดี ไลน์ ให้ตำรวจติดต่อ จากนั้นแค่สองนาทีมีชายอ้างว่าเป็นตำรวจโทรมาขอสอบสวนและระบุว่ามีผู้ต้องหาที่ถูกจับซัดทอดว่าตนเองเป็นคนรับจ้างเปิดบัญชีและได้เงินส่วนแบ่งจากการฟอกเงินเกือบหนึ่งล้านบาทจึงขอตรวจสอบบัญชีซึ่งมีเงินอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทและบอกให้ตนโอนเงินไปให้ทั้งหมดเพื่อให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรตรวจสอบที่มาที่ไป และด้วยความมั่นใจว่าเงินตนได้มาอย่างถูกต้องจึงทำการโอนไป หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หลังรอการตรวจสอบก็ใจคอไม่ดีพร้อมกับถามปลายสายว่าตรวจสอบเสร็จหรือยังและจะโอนเงินคืนตอนไหน ปรากฏว่าปลายสายก็บล็อกไลน์และติดต่อกลับไม่ได้ ทำให้ตนสูญเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตซ้ำยังถูกโซเชียลโจมตีอีกด้วย